นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่สองร้อยแปดสิบก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วีรศักดิ์นะครับที่โดเนทเข้ามาให้ยี่สิบเก้าบาทผ่าน True Money เนาะขอบคุณเป็นอย่างมากครับ สำหรับท่านที่ต้องการที่จะสนับสนุนโดเนทก็สามารถโดเนทได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ บนหน้าจอเลยเนาะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ลู่โจนะครับจวนเอ๋อชินจานแล้วก็เจียงอาเฉียนนั้นได้เป็นผู้นำในการเดินเข้ามายังสุสานแห่งดาบบัดนี้เมื่อเดินเข้ามานะครับไม่นานก็ได้ถึงสุสานแห่งดาบและแล้วสุสานแห่งดาบข้างหน้านะครับใช่แล้วครับทางเข้ามันถูกปิดเอาไว้อีกแล้วเมื่อกี้ตอนก่อนเข้ามานะครับปากทางถ้ำก็ถูกปิดส่วนอันนี้ปากทางที่จะเข้าไปยังตัวใจกลางหลักสุสานแห่งดาบก็ยังคงถูกปิดเหตุใดถึงเป็นแบบนี้กัน ผู้ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั้นมีแต่จะดุด่าเท่านั้นลู่โจจ้องมองอย่างเฉยเมยและพูดขึ้นเจียงอาเฉียนเอ๋ จัดการซะเอ๋ข้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเจียงอาเฉียนนะครับสัมผัสได้ถึงทุกสายตาที่กำลังจับจ้องมาที่เขาเออก็ได้ก็ได้ข้าจะทำเองเจียงอาเฉียนนะครับตอบตกลงไปได้แต่ใช้ความคิดอยู่ภายในใจเออนี่มันยังไกลกว่าที่ข้านั้นวางแผนเอาไว้มันไม่เหมือนกับที่ข้าคิดเอาไว้เลยเจียงอาเฉียนนะครับยังคงเช่นเดิมตัวเขาสามารถใช้ดาบคีตะมังกรนั้น จัดการนะครับตัดสิ่งกีดขวางได้อย่างง่ายดายชินจานได้พูดขึ้นเฮ้อดูเหมือนว่าการกระทำแบบนี้ต้องเป็นอะไรที่มีใครสักคนจงใจซื้อเวลาแน่หินพวกนี้นั้นไม่อาจที่จะขวางกั้นยอดฝีมือได้เห็นได้ชัดว่าคนที่พยายามก่อขึ้นนั้นมันต้องทำการเพื่อที่จะซื้อเวลาเท่านั้นหืม การที่จะได้มาซึ่งดาบมารเฮงทีคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเจียงอาเฉียนได้พูดออกมาอย่างมั่นใจนั่นสิใครกันบังอาจมา เอาหินปิดทางนะครับขวางกั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นแผนการของสือวูหยาแน่นอน เจ้าพูดถูกแล้วล่ะอย่าลืมไปล่ะสือวูหยาครั้งหนึ่งนะเคยเป็นศิษย์ของจินถิงสารฉินฉานได้พูดเสริมเจียงอาเฉียนได้ยินแบบนั้นถึงกับพูดไม่ออกนะครับตัวเขารู้สึกไม่พอใจกับคำพูดของชินชานถ้าหากไม่มีอะไรจะพูดทำไมเจ้าไม่เลือกที่จะหุบปากไปล่ะลู่โจยังคงสงสัยนะครับ ตัวเขาได้แต่นิ่งเงียบและเดินทุกเดินนำทุกคนเข้าไปยังสุสานแห่งดาบยวนเอ๋อก็ได้รีบตามไปอย่างเร่งรีบผู้ฝึกลุดผู้ฝึกยุทธนะครับที่เหลือก็ต่างเดินตามไปเช่นกันที่ทางเข้าสุสานแห่งดาบนะครับมีดาบถูกวางเอาไว้ทั่วทางเดินดาบหลากหลายเล่มนะครับต่างก็ยื่นออกมาจากกองภูเขาดาบดาบทั้งหลายมีทั้งขนาดยาวสั้นเล็กใหญ่นะครับที่แตกต่างกันผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับที่เห็นแบบนี้ต่างก็ตื่นตกใจในทางกลับกันเจียงอาเฉียนของเรานั้นกลับส่ายหัวเฮ้อดาบพวกนี้นั้นเป็นแค่ดาบไร้ประโยชน์ ตัวเขานั้นแทบที่จะรอไม่ไหวอีกต่อไปนะครับที่จะได้ถือดาบมารเป็นธรรมดาที่ยอดฝีมืออย่างเจียงอาเฉียนนั้นจะไม่สนใจดาบทั่วๆไปที่มีอยู่กายกอง ที่อยู่ตามทางเดินนะครับมีเพียงแค่ดาบมารในตำนานเท่านั้นที่ดูจะสนใจ ที่อยู่ในความสนใจของเจียงอาเฉียนได้ดาบมารเป็นดาบที่ตัวเขาหมายตาไว้ในที่แห่งนี้ณวันนี้ที่เขามาลู่โจเองก็ไม่ได้คิดมากครับนะครับกับดาบพวกนี้มันไม่ต่างอะไรจากเศษขยะทั้งสี่ยังคงเดินนำหน้าต่อไปผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆก็เริ่มเห็นปัญหาแล้วหลังจากมองไปรอบๆอย่างถี่ถ้วน พวกเขานั้นกลับไม่พบดาบที่จะถูกใจเลยดาบธรรมดานะครับจะต้องได้รับการดูแลเอาใจมันเป็นดาบธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นดาบธรรมดานั้นต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่คงจะเป็นอะไรที่เป็นภาระเอาเปล่าๆสู้พวกเขาหาดาบวิเศษ มาใช้ไม่ดีกว่าถ้าหากไม่ได้ดาบวิเศษกลับไปเหตุใดพวกเขานั้นจะต้องมายังสุสานแห่งดาบเสี่ยงชีวิตมาที่นี่ทำไมกันเจียงอาเฉียนได้เดินตามมานะครับก่อนจะพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มท่านผู้อาวุโสข้าอยากรู้จริงๆว่าสุสานแห่งดาบกว้างใหญ่ไพศาลไกลกันแน่ ที่เป็นผู้รวบรวมดาบไว้มากมายขนาดนี้กันคนคนนั้นมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่เจียงอาเฉียนกล่าวลู่โจรูปเขาก่อนจะพูดออกมา ที่นี่นะถูกเรียกว่าสุสานแห่งดาบมันเป็นสถานที่ที่มีไว้เพื่อฝังดาบยังไงล่ะดาบทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีอายุยืนยาวกว่ามาก ดาบทั้งหลายนั้นล้วนแล้วแต่มีอายุที่ยืนยาวกว่ามนุษย์แม้ว่าเวลาผ่านไปผู้คนล้มตายดาบที่ไร้เจ้าของก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ผู้ที่มีเวลาว่างพอมักจะรวบรวมดาบที่ไร้เจ้าของมาไว้ที่นี่การรวบรวมดาบให้มาอยู่ที่นี่ดาบทั้งหลายก็จะได้รับการขัดเกลาบำรุงรักษาหรือแม้แต่จะทำให้มันกลับไปอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นได้ชินจานได้เข้าร่วมสนทนาด้วยนะครับ สุสานแห่งดาบนั้นแท้ที่จริงแล้วไม่ได้มีอะไรในอดีตมีใครคนหนึ่งเคยพูดเอาไว้ในป่าม่านหมอกแห่งโลกใบนี้นั้นมีดาบนับหมื่นที่ถูกฝังเอาไว้ที่นั่นดาบที่ถูกฝังเอาไว้ต่างก็เป็นสุดยอดของดาบยอดฝีมือด้วยกันแต่แน่นอนการจะหาดาบของเรายอดฝีมือได้นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายดาบทั้งหมดถูกฝังอยู่ร่วมกับดาบนับหมื่นนับแสนเล่มยังไงล่ะก็เหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทรเลยนะครับ ยวนเอ๋อได้ฟังแบบนั้นก็ได้พูดออกมาอย่างไม่พอใจอีแล้วใครจะไปหาดาบชั้นยอดเจอกันล่ะ คนพวกนั้นน่ะไม่ได้บ้าหรอกนะข้าน่ะพอที่จะเข้าใจพวกเขาถ้าหากพวกเขาใคร่จะตายพวกเขาคงจะเอาดาบชั้นยอด ไว้ พวกเขาก็คงจะรวบรวมดาบชั้นยอดเอาไว้ก่อนจะฝังพวกมันเอาไว้ด้วยกันในตอนที่ข้าจากไปข้าเองคงไม่อยากที่จะให้ดาบของข้านั้นแปดเปื้อนมลทินหรือให้ใครที่ไม่สมควรได้รับไป ข้าเองก็จะสร้างสุดยอดม่านพลังเอาไว้เพื่อปกป้องมัน หลังจากนั้นจะหาดาบนับล้านเล่มมาฝังรายรอบตัวเพื่อไม่ให้ใครใครสามารถหามันพบในวาระสุดท้ายของข้า ข้าจะฝังตัวเองเอาไว้ที่ใจกลางแห่งดาบอันมหาศาล ข้าอยากจะดูกันว่าใครจะกล้ามาแย่งชิงดาบของข้าไป เจียงอาเฉียนได้ประกาศออกมา ก็ถ้าฟังเหมือนกับคนธรรมดาอาจจะดูบ้าบอนะครับ แต่สำหรับผู้ที่รักและคลั่งไคล้ดาบอันนี้ก็มันก็เป็นสิ่งที่พอฟังขึ้นเนาะ เออข้าก็แค่พูดเกินไปหน่อยนะข้าแค่ล้อเล่นเท่านั้น เจียงอาเฉียนพูดเสริมนะครับ ก่อนที่จะพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน ทุกๆคนต่างก็หยุดเดิน ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายได้ยินแบบนั้นต่างก็จ้องมองเจียงอาเฉียนราวกับเป็นคนบ้า ลู่โจทำได้เพียงแค่เหลือบมองเจียงอาเฉียนก่อนที่จะเดินต่อไปท้ายที่สุดแล้วหนึ่งในสามผู้คลั่งไคล้แห่งดาบก็ยังเป็นคนที่บ้าดาบอยู่วันยังค่ำเจียงอาเฉียนนั้นทำตัวสมกับฉายาที่ตัวเองได้รับมาแล้วที่สุสานแห่งดาบนี้นั้นนะครับมีพลังป้องกันเอาไว้มีข่าวลือว่าม่านพลังของมันนั้นทรงพลังเทียบเทียบเท่าได้กับม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดในตอนนี้มันก็ผ่านมาหลายสิบปีไม่มีใครรู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วยังมีของสิ่งนั้นอีกไหมม่านพลังอาเรียบาม่านพลัง บาเรียนะครับ อาณาเขตปกปักรักษานี้มันทรงพลังถึงขนาดที่ทำให้ผู้คนนั้นต้องสั่นสะท้าน ม่านพลังดาบทั้งเจ็ดอย่างนั้นเหรอ มันก็เป็นชื่อ ของม่านพลังที่เจอได้ในคัมภีร์แม้ว่าข้านั้นจะไม่เคยเห็นแต่แต่มันจะต้องเป็นม่านพลังที่แข็งแกร่งแน่ท้ายที่สุดแล้วด้วยม่านพลังของดาบทั้งเจ็ดที่ไม่เคยมีผู้ฝึกยุทธระดับล่างคนไหนสามารถฝ่าไปถึงใจกลางสุสานแห่งดาบนี้ได้แน่นอนเพราะแบบนั้นจึงไม่มีใครเอาดาบดาบมารเล่มนั้นไปได้จนถึงทุกวันนี้ยังไงล่ะชินจานได้พูดขึ้นทันทีที่พูดจบนะครับทุกๆคนได้ยินแบบนั้นต่างก็แทบจะร่ำไห้คร่ำครวญออกมาในส่วนลึกของตัวเองทุกคนได้จ้องไปที่ทิศทางที่เสียงดังขึ้น มีใครบางคนอยู่ที่นี่ ไปรีบไปดูเร็วเข้าเจียงอาเฉียนนะครับ จำคำพูดของชินจานได้ดีตัวเขารีบเร่งฝีเท้านะครับเพื่อมุ่งไปที่ด้านหน้าเพื่อที่จะไขว่คว้าดาบมารมาถ้าหากดาบเล่มนั้นถูกสือวูหยาเอาไปก่อนนะครับตัวเขาคงจะไม่มีโอกาสนำกลับมาได้แน่คนอื่นๆเห็นแบบนั้นก็รีบเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วแม้แต่ผู้ฝึกยุทธระดับล่างนะครับยังทุ่มสุดกำลังเพื่อที่จะรีบวิ่งตามไป แม้ว่าพวกเขาจะประมาทนะครับแต่โอกาสที่จะได้รับดาบดีๆที่อยู่ในส่วนลึกของสุสานแห่งดาบนี้นั้นก็ยังพอมีอยู่และเพราะเหตุนั้นทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกตื่นเต้นนะครับและเต็มไปด้วยพลังฮึดลู่โจบินไปข้างหน้าชินชานที่เห็นแบบนั้นได้เหลือบมองเขาก่อนที่จะยิ้มออกมาเออท่านผู้อาวุโสมีอะไรงั้นเหรอลู่โจหันกลับมานะครับในระหว่างที่บินเออเออไม่มีอะไรขอรับชินจานนั้นรู้สึกประทับใจในตัวของลู่โจอีกครั้งนะครับตัวเขาคิดว่าลู่โจนั้นจงใจที่จะลดความเร็วในการบินเพื่อที่จะรอตัวเขาแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้แสดงว่าลู่โจเห็นความสำคัญที่ตัวเขาอยู่ที่นี่ เปล่าไปอีกอยู่ในขั้นเซินถึงนะครับมันมันมันบินเร็วกว่านี้มากไม่ได้ผู้ฝึกยุทธระดับล่างคนอื่นๆไม่สามารถบินได้นะครับพวกเขาได้แค่วิ่งต่อไปเท่านั้นไม่นานนักทั้งสี่ก็มาถึงจุดที่เป็นส่วนลึกของสุสานแห่งดาบได้ชิงชิงชิงดาบมากมายนะครับได้บินไปในอากาศที่แห่งนั้นมีแสงมีที่แห่งนั้นนะครับมีแสงสว่างไสวไม่มากพอหืมดาบบินพวกนี้ต้องใช่แน่ๆนี่คือม่านพลังอาณาเขตปกป้องแห่งดาบพลังที่ไหลเวียนอยู่ในอากาศนะครับมันได้กลายเป็นพลังพิเศษบางอย่างหลังจากนั้นนะครับก็ได้ลอยไปมาอย่างอิสระ ดูนั่นสิมีมีใครมีใครอยู่ด้วย ในที่อับแสงนะครับเจียงอาเฉียนนะครับสัมผัสได้ถึงศพอันไร้วิญญาณของผู้ฝึกยุทธเจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นก็ได้เดินเข้าไปตรวจ เดินเข้าไปตรวจสอบก่อนจะพูดออกมา ไอ้หมอนี่เพิ่งตายสาวกของสำนักแห่งความมืดงั้นเหรอรูโจถาม เออสาวกของสำนักแก่นแท้แห่งดวงใจเจียงอาเฉียนได้ตอบมาหืมสำนักของ สาวกของสำนักแก่นแท้แห่งดวงใจมาทำอะไรที่นี่กันชินชานได้ถามออกมานะครับ เจียงอาเฉียนก็ได้ตอบกลับมาว่าไม่หรอกถ้าหากดูไม่ผิดไม่เพียงแต่สำนักแก่นแท้แห่งดวงใจเพียงสำนักเดียวแต่ยังมีคนจากสำนักเซียนสวรรค์มาด้วยนอกจากนี้ยังมีคนจากสำนักเจ็ดดวงดาวและสำนักอื่นๆ เนื่องจากสุสานแห่งดาบแห่งนี้ถูกเปิดออกแล้วผลพวกนั้นจะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดรอดไปได้ยังไงกันเมื่อหยวนเอ๋อได้ยินแบบนั้นนางก็ถามออกมาด้วยความสับสนท่านอาจารย์คะดาบมันทรงพลังและแข็งแกร่งจริงๆอย่างนั้นเหรอ มันเป็นอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอดลู่โจได้ตอบกลับมาหลังจากนั้นนะครับตัวเขาก็ได้คิดว่าอาวุธระดับสวงสวรรค์ธรรมดานั้น คงจะไม่ยุติธรรมกับอาวุธชิ้นนี้สักเท่าไหร่ ลู่โจผู้เสริมออกไปมันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ดีที่สุดยังไงล่ะก็ยืนยันจากปากคำของลู่โจแล้วนะครับดาบมารเป็นอาวุธระดับสวงสวรรค์ขั้นสุดยอดอย่างที่เราทราบกันนะครับอาวุธระดับสวงสวรรค์คือที่สุดของที่สุดและในบรรดาที่สุดของที่สุดของอาวุธสวงระดับสวงสวรรค์มันก็จะถูกแบ่งออกเป็นสามระดับนั่นก็คือระดับล่างนะครับแล้วก็ระดับกลางแล้วก็ระดับสูงสุดซึ่งดาบมารนั้นจัดเป็นยอดอาวุธนะครับที่อยู่ในขั้นระดับสูงสุดนั่นเอง นี่ถือเป็น วิธีการอธิบายที่แสนจะดูคลุมเครือนะครับแต่อย่างไรก็ตามทำให้ผู้ที่ได้ฟังนั้นได้รู้คุณค่าของดาบมารชิงชิงชิงดาบจำนวนมากนะครับได้โบยบินไปในอากาศอย่างอัดแน่นด้วยพลัง เจียงอาเฉียนยิ้มออกมาตัวเขานะครับตอนนี้มีดาบคีตะมังกรอยู่ในมือก่อนหน้านี้แล้วดาบแสงสีทองของเขาแสงสว่างออกมานะครับก่อนที่จะปล่อยคลื่นพลังใส่ดาบที่รอยร่องเพลงดาบกว่าหลายสิบลำดาบกว่าหลายสิบเล่มนะครับที่บินมาทางทิศทางของเจียงอาเฉียนได้ถูกซัดกลับไปเจียงอาเฉียนทำได้แค่มองอย่างผิดหวังหืมอาวุธระดับทั่วไปอย่างนั้นเหรอดาบคีตะมังกรนะครับของลู่โจได้ดาบคีตะมังกรของเจียงอาเฉียนได้ถูกชัก <coughs> กลับเข้าฝักอีกครั้ง ดาบที่ตกลงเป็น ดาบที่ตกลงไปบนพื้นนะครับท้ายที่สุดแล้วมันก็สั่นตัว ก่อนที่มันจะกลับมาลอยอีกครั้งอา ดูเหมือนว่ามีแต่จะต้องทำลายมันสินะช่างเจ็บปวดจริงๆเจียงอาเฉียนนะครับได้ยกมือขึ้นมาอย่างช้าๆตัวเขาที่เป็นผู้รักดาบนะครับการทำลายดาบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตัวเขาไม่ค่อยอยากที่จะทำสักเท่าไหร่ ในตอนนี้มีผู้ฝึกยุทธนะครับก็อุทานออกมาด้วยความประหลาดใจเฮ้นั่นมันอาวุธระดับทั่วไปอาวุธระดับทั่วไปข้าต้องการมันทั้งหมดเฮ้เฮ้เฮ้อย่างน้อยๆมันก็เป็นอาวุธที่มีระดับละนะ ผู้ฝึกยุทธได้หยิบดาบก่อนจะพุ่งไปยังม่านพลังแห่งดาบดูเหมือนว่าพวกเขาจะคิดถูกแล้วนะครับที่มาที่นี่เจียงอาเฉียนได้พูดขึ้นเฮ้อฉินชานได้พูดต่อผู้ที่ต้องการดาบจะมาตายในที่แห่งนี้ไม่ได้เร็วเข้าทุกคน ขอบคุณมากท่านยอดฝีมือไม่ต้องมาขอบคุณข้าหรอกไปขอบคุณท่านผู้อาวุโสหรอก ไปขอบคุณท่านผู้อาวุโสเถอะฉินจานได้ตอบกลับผู้ฝึกยุทธทั้งหลายนะครับต่างก็โค้งคำนับลู่โจขอบคุณมากขอรับท่านผู้อาวุโสติงได้รับการสวามิภักดิ์สิบสองคนได้รับแต้มบุญหนึ่งร้อยยี่สิบแต้ม ยังมีผู้ฝึกคุดอ่ายังมีผู้ฝึกยุทธอีกหลายคนนะครับที่ไม่พอใจกับดาบเมื่อกี้ที่เจียงอาเฉียนซัดหมอบไปเนาะเพราะว่ามันเป็นอาวุธระดับทั่วไปและเพราะอย่างนั้นนะครับคนที่เหลือก็ยังคงติดตามลู่โจต่อไปเคลงเคลงเคลงเสียงของดาบได้ปะทะกันขึ้นนะครับจากด้านหน้าลู่โจได้เดินเข้าไปในม่านพลังแห่งดาบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนั้นเองตัวเขาก็ได้ใช้พลังป้องกันออกมาด้วยพลังป้องกันในตอนนี้นะครับม่านพลังแห่งดาบนั้นทำความเสียหายอะไรให้กับลู่โจไม่ได้แน่เมื่อเจียงอาเฉียนเห็นแบบนั้นเออท่านผู้อาวุโสสามารถป้องกันพลังควบคุมได้ ท่านผู้อาวุโสสามารถควบคุมพลังป้องกันได้ยอดเยี่ยมมากท่านทำให้ข้าประทับใจจริงๆลู่โจไม่สนใจคำยืนยอของเจียงอาเฉียนและยังคงเดินต่อไปไม่นานในที่สุดพวกเขาก็เดินมาถึงส่วนลึกของสุสานแห่งดาบในตอนนี้ทุกคนกลับได้เห็นภาพที่เต็มไปด้วยความตื่นตกใจมีหลุมศพขนาดใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่นะครับสูงเกือบเสียดเพดานที่ด้านหน้าของมันนั้นเต็มไปด้วยศิลาจารึก หลุมศพนี้นะครับถูกโซ่หนาแปดเส้นพันธนาการเอาไว้จากทั่วทุกสารทิศและเพราะแบบนั้นมันทำให้หลุมศพนะครับสามารถตั้งตระหง่านมั่นคงอยู่ใจกลางสุสานแห่งดาบได้ดาบมากมายหลายชนิดนั้นได้กระจัดกระจายรอบตัวศพนอกจากนี้ยังมีดาบที่ได้ลอยอยู่บนหลุมศพนะครับที่ไม่อาจจะนับจำนวนได้ดาบทั้งหลายมันคล้ายกับปลาเล็กปลาน้อยที่แหวกว่ายอยู่ในผืนมหาสมุทรมันเป็นสิ่งที่คอยขับไล่ผู้ฝึกยุทธที่ต้องการเข้าใกล้มีผู้ฝึกยุทธกว่าร้อยคนนะครับกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุมของสุสานมันเป็นร่างไร้วิญญาณนั่นเอง ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หน้าดูเหมือนว่าจะมาถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะครับในที่สุดก็มาถึงจุดที่ น่าจะเป็นสถานที่ตั้งของดาบมารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคครับเพื่อนๆคิดว่าใครจะได้ไปดาบมารเจียงอาเฉียนซือวูหยารู่โจหรือว่า